ผู้เจ้าบอกในสังสารวัฏที่ยาวไกลเนี่ย น้ำตาที่เธอเคยร้องไห้เนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เลือดที่เคยไหลออกจากคอเธอเพราะเธอเคยถูกตัดคอก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ เธอเคยถูกตัดคอเพราะอะไรเพราะเธอเคยเกิดเป็นแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าลา นะ เราเคยเกิดมาหมดแล้วเธอเคยเกิดเป็นพี่หญิงน้องหญิงพี่ชายน้องชายเป็นพ่อเป็นแม่ นะผู้หญิงผู้ชายเคยเกิดมาหมด ถ้าเธอเคยเห็นคนร่ำรวยเนี่ยก็ไม่ต้องไปอิจฉาเลยเพราะเธอก็เคยรวยมาแล้วตลอดกาลยาวนาน นะ เคยเห็นคนพิการคนยากจน ก็ไม่ต้องสงสัยเธอก็เคยจนมาแล้วตลอดกาลยาวนานเคยพิการมาแล้วตลอดกาลยาวนานเช่นกัน ไม่ใช่พิการคราวเดียวพิการหลายรอบเป็นเดรัจฉานก็หลายรอบเป็นหญิงก็หลายรอบเป็นชายก็หลายรอบ นะ บางคนผู้หญิงก็บอกแม้อยากเป็นผู้ชายจะได้บวชเป็นมาแล้วหลายรอบก็ไม่ได้บวชเห็นไหม <laughs> เพราะนั้น ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องนั้นเพราะการบรรลุธรรมเนี่ย ไม่ได้ขวางกั้นในความเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ขอให้เป็นมนุษย์สนใจธรรมะ มีความเพียรมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ได้มรรคผลนิพพานเหมือนกัน นะผู้หญิงไม่ได้ขวางกั้นการเป็นพระอรหันต์ความเป็นผู้หญิงเนี่ย ความเป็นผู้ชายก็ไม่ได้ขวางกั้น ตัวอนันตริยกรรมต่างหากที่ขวางกั้นถ้าโยมไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยก จะขวางกั้นมรรคผลนิพพานในชาตินั้นๆนะ แต่ชาติต่อๆไปก็ได้อีกเหมือนกันแก้ได้ ก็เลยไม่มีคนเลวถาวรนะ คนที่เลวชดใช้กรรมแล้วก็ขึ้นมาดีได้ ถ้าเรามีวิริยะความเพียรอุตสาหะในกุศลธรรมทั้งหลาย เราสามารถที่จะบรรลุธรรมได้เสมอกันหมด นะ นั้นโอกาส ในความเป็นมนุษย์เนี่ยเกิดยากมาก นะ ความยากในการได้มาเป็นมนุษย์เนี่ยผู้เจ้าบอกว่า เปรียบเหมือนโลกใบนี้ทั้งใบความใหญ่ของโลก และมีน้ำท่วมถึงกันหมด มีบุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงในน้ำนั้น ลมก็พัดแอกไม้ไผ่ไปเหนือใต้ออกตก ในน้ำมีเต่าตาบอด100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง ผู้เจ้าบอกว่าเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่มาหายใจทีเนี่ย จะเจอแอกไม้ไผ่อันนี้ แล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียว สาวกบอกยากมากไอ้จะเจอก็ยากแล้วผืนโลกทั้งใบน้ำท่วมหมดยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไอ้เต่าก็ตัวกระจิ๊ดหนึ่งไอ้ไม้ไผ่ก็ถูกลมพัดไปเหนือใต้ออกตก พุทธเจ้าบอกนี่แหละความยาก3อย่าง ความยากที่เธอจะได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ความยากที่จะได้มาเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ความยากในการที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก ยากมาก นะ พุทธเจ้าจึงเตือนว่าขณะนี้เธอได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้ว ให้เธอเนี่ยไม่ประมาทพึงกระทำโยคะกรรม เพื่อให้รู้ว่า นี้คือทุกข์ นี้คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้คือความดับทุกข์ นี้คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ดังนี้เถิด นะเพราะนั้นเราอย่าประมาทเพราะโอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์ยากมาก ความยากที่จะได้มาเป็นมนุษย์ และเมื่อเป็นมนุษย์แล้วตายแล้วกลับมาใหม่ง่ายไหมไม่ง่าย พระเจ้าอุปมาอีกนะเปรียบพระองค์เนี่ย เอาเล็บ เขี่ยเศษดินขึ้นมา ถามสาวกว่า ดินในมหาปฐพีกับดินที่ปลายเล็บอันไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่ามหาปฐพีมากกว่ามาก พระเจ้าบอกว่า มนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ยกลับมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ยเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ นะ ที่เหลือเนี่ยไปไหนก็ไม่รู้นะ เพราะนั้นโอกาสที่โยมตายแล้วจะกลับมาได้เป็นมนุษย์อีกเนี่ยน้อยมาก นะเปอร์เซ็นต์น้อยมาก หลุดแล้วไปที่ไหน อนิจจังไม่แน่นอนขึ้นได้ลงได้พระศาสดาเปรียบเหมือน การซัดท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศโยมเหวี่ยงท่อนไม้ขึ้นไปในอากาศ บางคราวก็เอาโคนลง บางคราวก็เอาปลายลง บางคราวก็เอาท่ามกลางลง ไม่มีความแน่นอน นะ ผู้ที่แน่นอนเที่ยงแท้ต่อคติที่ไปคือโสดาบันบุคคล พระโสดาบัน จะเที่ยงแท้คือไม่ไปอบายอีกต่อไปแล้วเกิดไม่ต่ำกว่ามนุษย์7ชาติที่เกิดอย่างมากที่สุดจะเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างไม่เกิน7ครั้ง พระโสดาบันจะมี3กลุ่มคือเกิดเป็นมนุษย์อีกคราวเดียว กลับมาสู่สกุล 2-3 คราว กลับมาสู่สกุลคือกลับมาสู่ในตระกูลของมนุษย์อีก 2-3 ครั้ง และ เกิดในภพของเทวดาบ้างมนุษย์บ้าง ไม่เกิน7ครั้ง นะไม่มีภพที่8สำหรับพระโสดาบัน เพราะฉะนั้น ชีวิตนี้ต้องให้ถึงโสดาบันให้ได้ เพื่อยังความเที่ยงแท้ตรงนี้ให้เกิดขึ้นนะอย่างน้อยเกิดอีกก็ไม่เกิน7ชาตินะ พูดมากสาระน้อยเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไรน่าจะอยู่ในส่วนของสัมผัปปลาปวาสคือพูดเพ้อเจ้อ คำพูดเพ้อเจ้อ ที่เสพมากทำมากทำเป็นปกติ เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย วิบากอย่างเบาของสัมผัปปลาปวาส ก็คือ คำพูดที่ไม่มีใครเชื่อถือ วาจาของโยมจะไม่มีใครเชื่อถือนี่เป็นวิบากอย่างเบาของผู้เป็นมนุษย์ นะ สัมผัปปลาปวาสอยู่ในสัมมาวาจาสัมมาวาจามีสี่ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดโสดาบันเอาแค่ไม่โกหกอย่างเดียว ไม่รวมไปถึงคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด นะ เพราะนั้น โสดาบันเนี่ยเป๊ะๆคือไม่โกหกนะ เพราะนั้นอยู่ในศีลห้า ข้อโกหกของศีลห้าไม่ได้รวมสัมมาวาจาอีก3อันเข้าไปด้วย คือโกหก คำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดนะ นั้นแยกดีๆ เรามักจะไปรวม วาจาอีก3อย่างเข้าไปในศีลห้านะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดเพราะนั้น ต้องพิจารณาตรงนี้ใหม่ด้วย ที่พระเจ้าตรัสไว้ในเรื่องของสติปัฏฐาน4และทำวิชาวิมุตติให้เกิดขึ้นเนี่ยไล่ตามลำดับไปเนี่ย ยังมีการหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกอยู่ตลอดเลย นั่นคือพระเจ้าอธิบายภายใต้ฌาน1 2 3นะ ไม่ได้อธิบายภายใต้ฌานที่4ด้วยซ้ำ นะ นั่นคือขณะที่เรารู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยซึ่งจะละเอียดขึ้นไปตามลำดับแต่ยังมีอยู่เนี่ย ภายใต้ฌาน1 2 3เราสามารถที่จะ เข้าวิมุตติหลุดพ้นได้เพราะเราจะเห็นการทำงาน ของขันธ์ห้า ว่าวิญญาณขันธ์เนี่ย มันเข้าไปรู้ลม รู้ ความคิดในอดีตในอนาคตไปรู้สุขทุกข์วนไปวนมาอยู่อย่างนี้ เห็นกระบวนการทำงานของธรรมชาติที่สัมพันธ์กันระหว่างนามธรรมกับรูปธรรม เป็นการทำงานระหว่างวิญญาณกับขันธ์ทั้งสี่คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร นะ เราจะเห็น ตรงนี้ชัดตามความเป็นจริง และจะเกิดปัญญาว่า ไอ้ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นเพียงระบบของธาตุตามธรรมชาติ ทำยังไงจะให้เราเนี่ยมองได้อย่างนี้ก็คือต้องเห็นซ้ำๆบ่อยๆเห็นซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ จนเราจะเกิดความมั่นใจมากขึ้นว่าอ๋อ มันเป็นธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นมันไม่ใช่ชีวิต นะ นั่นน่ะเราก็จะปล่อยวางได้ พระเจ้าบอกกิจสองอย่างที่เธอพึงกระทำก็คือ1สมถะ2วิปัสสนา สมถะกับวิปัสสนาเนี่ยเป็นชื่อแทนมรรคมีองค์8 มรรคแปดเนี่ยทำสองอย่างคือสมถะวิปัสสนา สมถะคือการที่จิตมีอารมณ์อันเดียวก็คือการเอาจิตอยู่กับลมหายใจ ซึ่งเป็นอารมณ์เดียวของ จิตหรือวิญญาณขันธ์ที่ผู้เจ้าให้เข้าไปรู้ไว้เข้าไปเกาะไว้ พระองค์เรียกอย่างว่าเสาเขื่อนเสาหลัก พระองค์บอกกายคตาสตินี้คือเสาเขื่อนเสาหลัก เมื่อจิตเกาะกับลมแล้วทำอะไรต่อไป พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ให้เธอนั้นตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้า นะต่อไป ในพระสูตรเรื่องการสิ้นอาสวะ พระองค์บอกว่า เรากล่าวความสิ้นอาสวะเพราะอาศัยปฐมฌานบ้างทุติยฌานบ้างนะ เนี่ยตั้งแต่ฌานที่1 2 3 4จนถึงสัญญาเวทิตนิโรธ ใช้ในการหลุดพ้นได้ทั้งหมดสมาธิทั้ง9ระดับ จะเห็นว่าไม่มีคณิกะอุปจารปนานะไม่มี พวกนี้คำแต่งขึ้นชื่อสมาธิ3ชื่อเนี่ยคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ คำพวกนี้ถูกแต่งขึ้นภายหลัง อันนี้คือชื่อดั้งเดิมที่ศาสดาเป็นคนบัญญัติปฐมฌานทุติยฌานถึงสัญญาเวทิตนิโรธ แต่ก่อนเราฟังจากสาวกเราจะมองว่าฌานเนี่ยเป็นเรื่องของฤทธิเดชอิทธิปาฏิหาริย์อะไรเป็นเรื่องแบบโอ้ยากสูง นะอย่าไปทำฌานเดี๋ยวติดเดี๋ยวไปเป็นพรหมเดี๋ยวอะไรต่ออะไรก็พูดจนน่ากลัวแต่จริงๆศาสดาพูดเป็นเรื่องของ ศีลสมาธิปัญญา เป็นเรื่องการหลุดพ้นโดยตรงนั่นเอง ผู้เจ้าจะบอกว่าเมื่อได้ปฐมฌานแล้วทำยังไงนะ พระองค์บอก ในปฐมฌานเนี่ย มีธรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ขันธ์ห้าเนี่ยยังทำหน้าที่อยู่ เกิดดับเกิดดับ เธอนั้นตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นนลูกศร นะเป็นอาพาธเป็นของแตกสลายเป็นของว่างเป็นของไม่ใช่ตน หน้าที่โยมคือทำอย่างนี้ ขณะที่รู้ลมหายใจแล้วทำอะไรทำอย่างนี้ต่อไปเห็นนะ เมื่อทำอย่างนี้ต่อไปเสร็จแล้วโยมทำอะไรต่อไป เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุ จะน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุคือนิพพานเนี่ย โยมต้องเห็นการเกิดดับของขันธ์ห้ามากพอนะ มากเพียงพอจนเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย นะ เบื่อหน่ายไม่อยากได้ขันธ์ทั้งห้าไม่อยากได้ห้าธรรมชาตินี้ จิตมันจะน้อมไปสู่อมตะธาตุของมันเอง นะ ด้วยการกำหนดว่านั่นสงบระงับนั่นปราณีตนั่นคือธรรมชาติเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวงเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพาน โยมเห็นแต่ของเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่เรื่อยๆเนี่ยณวันหนึ่งเวลาหนึ่งโยมจะรู้สึกว่าไอ้ผู้ที่เห็นสิ่งทั้งหลายเกิดดับนะตัวมันนิ่งอยู่เฉยๆนี่ ตัวมันไม่ได้เกิดดับด้วยนั่นแหละโยมจะเริ่มน้อมไปสู่ไอ้ผู้สังเกตตัวเนี้ยน้อมไปสู่สภาวะความนิ่งตรงนี้ นะ พระองค์บอกต่อว่าเธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณอันมีปฐมฌานเป็นบาทนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ นะ นี่แค่นี้นะเพราะนั้นโยมนั่งรู้ลมหายใจไปต่อยังไงไปต่ออย่างนี้ต่ออย่างนี้ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะก็เป็นโอปปาติกะอนาคามี ผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา บุญกุศลของโยมเอาไปเพื่ออะไร ใช่ไหม ส่วนใหญ่เขาเอาไปเป็นเทวดาไปเป็นพรหมอ้าวไม่รู้หรอว่าพรหมเทวดาก็ตายเหมือนกัน ใช่ไหมแล้วตายแล้วพรหมเทวดาพ้นจากนรกไหมไม่พ้น ผู้เจ้าบอกพรหมเทวดาเมื่อเท้าเธอทำกาละแล้วก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย แล้วโยมจะไปเอาบุญเพื่อเอาอะไรอ่ะ ใช่ไหม เขาเอาบุญกันเขาอยากไปสวรรค์แต่ในเมื่อโยมก็มีความรู้แล้วว่าสวรรค์ก็ตาย ตกลงแล้วโยมเอาบุญทำอะไรเนี่ย มันหาเหตุผลในตัวเองได้ไหมล่ะ ใช่ไหม หรือว่า ต้องการ เอกลาภปัจจัยทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศ ก็ได้อยู่แต่เรียกว่าเป็นอะไร เรียกว่ายังเนื่องด้วยอุปธิเนื่องด้วยของหนัก เป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น นะ บัณฑิตไม่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อการเข้าถึงกายนะ แต่คนพาลเนี่ยผู้เจ้าบอกจะประพฤติพรหมจรรย์เพื่อการเข้าถึงกายการได้กายนะ เพราะฉะนั้น คนที่ฉลาดผู้รู้แล้วเนี่ยประพฤติพรหมจรรย์ ไม่หวังอะไรหวังการหลุดพ้นอย่างเดียว นะหวังการถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นจากสิ่งทั้งปวง ส่วนเหตุปัจจัยมันก็จะได้มาเองอยู่นะ เอกลาภปัจจัยทรัพย์สินเงินทองต่างๆมันจะได้มาเอง เพราะโยมทำสมาธิมันเป็นกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบัน นะ ไม่อยากได้มันก็ได้ พุทธเจ้าจะอุปมาเปรียบเหมือนบุรุษ ต้องการน้ำมัน แต่เอาเมล็ดทรายมาเกลี่ยลงในลาน ปะพรมน้ำแล้วมือก็คั้นเมล็ดทรายไป ได้น้ำมันไหมไม่ได้ แต่บุรุษอีกคนหนึ่งก็เอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในลาน ปะพรมน้ำเอามือคั้น ตราบใดที่มือเขายังคั้นเขาไม่ปรารถนาเขาก็ต้องได้น้ำมัน เขาปรารถนาเขาก็ต้องได้น้ำมันเพราะมือเขาคั้น เพราะโยมสร้างเหตุที่ถูกต้องไม่อยากได้นิพพานโอ้โหศีลสมาธิปัญญาดีดีได้แน่นอนโยมนะ ไม่ต้องหวังก็ได้เพราะสร้างเหตุถูกต้องนะ หดหู่เศร้าหมองเนี่ยบอกว่าอย่าไปทำสมาธิให้ใช้ธรรมวิจยะ นะในการแก้ แต่ถ้าจิตฟุ้งซ่านเนี่ย พระองค์บอกว่าอย่าไปใช้ธรรมวิจยะให้ใช้สมาธิ นะ ถึงจะแก้จิตฟุ้งซ่านได้ แต่ทำอย่างหนึ่งที่แก้ได้ทั้งสองอย่างคือสติ นะนั้นโยมก็หยิบ ตัวง่ายๆสิหยิบอาวุธ ที่มันแก้ได้ทุกเรื่องคือสติ คอยระลึกได้กลับมา เวลา หดหู่เศร้าหมองหรือฟุ้งซ่านก็ตามมันปรุงแต่งทั้งนั้นน่ะนะ โยมก็สติกลับมารู้ลม นะ